เปิดระบอกเว้ย
กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านทุกบ่อนทุกบอน
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินพันปลานำกันเด้
สบายดีพี่น้องเอ้ยมากินพันปลานำกันเด้อพี่น้อง
อ
แม่
เด้อ
หมดเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
พันกับปุ้นมา
กำลังเฮ็ดคำใหญ่ๆ
กำลังลงมือได้สองขา
ลงมือเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อากาศดีนะมื้อนี้เนาะ
กินพันปลานำกันได้
ปลาเผา
ซื้อพันปลามาสู่สาวจ่อยกินได้เพิ่นนั่นสลองอันน่ะ
อืม
ห้องน้ำใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เด้อ
<coughs>
เออสาวจ่อยเจ้าน่ะก็กินบ่ยากดอก
อืม
ถ่ายสะก่อนห้องเบาคากล้องมาเนาะ
กินกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินน้ำกันแซ่บๆเข้ามานะ
ก่อนลูก
เข้ามา
เดี๋ยวนายฮะลูก
เอาอยู่ตารางมันจังเย็น
เอาสิลูกก่อนเจ้าหรอก
โอ้ยกินมันอิ่มเลยเด้อ
มันอิ่มลูกเด้อ
กล้ายับอีกครับ
อยากพันกับปุ่น
ครับปู่เขาได้เนาะ
ลูกบ้า
อากาศเย็นพี่น้องจ๋า
อากาศเย็นๆได้นี่ได้ใส่กลางเดินโลดได้
ตอนค่ำแลงบ่
ใหญ่เกี้ยวเสวยใส่กลางเดินโลด
อืมบ่ยากเนาะ
ยากบ่ยาก
ชมรายการของวิวของเจจ่อยมากๆหลายๆเลยเด้อ
อืม เพื่อติดตามช่องสาวจ่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
มันมีทั้งไทยทั้งลาว
แม่เอาบ่หอย
ครับได้สุด
บ่แม่บ่เอา ไปกินแต่กระปุก
กินคนไม่ปิ้งอย่างยังบ่เละ มา
กินปลาเผาพี่น้อง
นี่แบบ
เอามา
กินก่อน
มันยังอาเต้พี่น้อง
กินก่อนยังมาเข้ากล้องบ่อยากเข้ากล้องน้ำเบื่อยบ่
คุณ ขอบคุณ
กล้องเอ้ยเข้ามาอีกมาอีกมาอีกมา
เออ
พวกได้หน้าขาวมาเข้าโลด
เออพอพันหน้าขาวครับมาเข้ากล้องเด้อ เบิ่งแล้วก็มาหมดเจ้าของมัน
พูดเพิ่นหน้าขาว ให้เจ๊จ้อยส่งมาให้
อืม
ได้หน้าขาว
ได้เลยอยากปลาหมึกเลย
มีไข่นกท่าพ่อ
มีไข่นก
ระเบิดย่างปลาหมึกลูก
ลูก
ทาจ้า
ค่ะ
ไข่ลูกนกท่า
เสียงคือดังแท้ ปลาหมึกพี่น้อง
กินนำกันแซ่บๆเด้อ
ปลาหมึกจ้า
ปลาหนวดบ้านเฮา
หมึกขาย
มันพืชแห้งเนาะผักนี่เนาะ มันบ่มีผักอันนั้นสลัดเนาะ
ปกติแท้มันบ่แม่นได้ปลาหมึก
จะกระลัดแหละ
คันปลาหมึกแท้มันปลา
หมึกกะห้องหมึกกะหลายหมึก
มันหลายแบบเนาะ
หมึก กระดองหมึกกล้วยหมึกอยู่
เอาถ่ายลูกเอ้ย
หลายแบบนะ น่าจะมันคือเหียนะ
ปลาหมึกก็มีไข่นกกระทาก็มีกินหลายอย่าง
หอยแครงก็มี
พี่น้องเอ้ยหอยแครง
หอยแครงก็มีพี่น้อง
มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
หมึกจอพี่น้องหมึกจอมากินนำกันเด้อ
ขอให้เจ๊จ่อยขอให้คลิปของเจ๊จ่อยเจริญเจริญเด้อ
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ FC
มื้อนี้
ขอบคุณล่วงหน้าเพิ่นว่า
มื้อนี้คลิปเพิ่นมาถ่ายส่งให้
แม่ เป็นคลิปครั้งแรกพี่น้อง
ครั้งแรก
ที่ครอบครัวแม่ใหญ่เขียวเสวยบ่
แม่พ่อใหญ่
ก็พ่อใหญ่โห
อาเตะอาเตะ
พ่อใหญ่โหนะ
ผู้อาเตะไปแล้วพี่น้องผู้ไปเรื่อยลิฟต์ผู้
ลูก ลุงตู้พ่อใหญ่โห
เออ
ว่าแต่เสด็จน้ำเมื่อ
อืม
ปิ้งให้มันสุกฮะ
มันบ่เข้มบ่ลูก
เออสุกแล้ว
แต่เก่าเจ๊จ่อยก็บ่ค่อยมาดอกมื้อนี้
แม่นะกับ
มันบรรยากาศเพิ่นดี
มีงานเฮาเอง
เพิ่นว่างเวียก
อากาศเย็นๆพี่น้องก็เลยมาเยี่ยมพี่น้องมาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกำแพงแดเมียเกี้ยวเสวยเฮ็ดกำแพงแหน่
แม่น
แล้วเจ๊จ่อยเพิ่นสิเอาเมื่อให้เฮ็ด
มาเบิ่งแบบบ่
เบิ่งแบบ
ร่วมแบบเอาบ่
สิไปเฮ็ดให้ดอก เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้ว่าง
ฝนตกพี่น้องเอ้ยสิครึ้มๆเนาะ
งานบ่ว่าง
เอาค่ะ
งานบ่ว่าง
ถ้าลุงฮุบขึ้นเด้อทางลุมเด้อ สิขึ้นเพิ่นไปไสบ่
มันอยากคุ้นก็บอกกินเนาะมันอยากคุ้นกับเมื่อ
ซอยน้อยค่ะ
มีแต่กระเพาะตึง
กินน้ำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อของมีแต่ของ <coughs> ดีๆ
อา เมนูบ่
ของบำรุงดีๆ
บำรุงพี่น้อง
ผักหอมมาจากผักอ่อนคักเนาะ
ป้องกันโควิด
สอนหมอมันน่ะ
กินบนอากาศสดๆ
แม่น กันไว้เนาะเผื่อไว้โควิด
เพราะว่าโควิดก็มาอยู่ใกล้เฮาแล้ว
เริ่มมาแล้วจ้า แต่ว่าเราก็สิไปฉีดยามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
อีนี้ เที่ยวมันนะใส่ลูก
มันเข้มบ่เนี่ย
ศูนย์โควิดมาตั้งอยู่ในบ้านพี่น้อง
เย็นน้ำเอามาแน่นะ
แม่น
เอ้ย
เย็น
เนาะ
อืม
น้ำมันออก
หลายเกินเนาะ
เฮ้ยหมอตอนนั้นจนได้ล้างแล้วหนึ่ง
แม่นสองรอบ ตอนนั้นมันเข้มแห้งอะลี
ล้างแล้ว
ไปถ่ายเบิ่งแล้ว
อืม
ตัวนี้นะมัน
ถ่ายเบิ่งแล้วบ่ศูนย์โควิด
พูดตั้งแต่บุญบ้าน
เออเข้ามาไปใกล้
บ่เจ๊จ่อย
แต่ตัวนี้นะว่า
ฮะ
โอ้ก็ถ่ายอยู่ทงแฮมหัวไปจะไปติดจังได
มันก็ บ่เข้มปานใด
ละลายเนาะ
ถ่ายเบิ่งว่าศูนย์อันนี้ศูนย์โควิด
ศูนย์โควิดว่า
ศูนย์โควิดที่ตั้งอยู่บ้านเจ๊จ่อย
ทำสิแซ่บพี่น้องเอ้ยหมดจ้าพี่น้อง
ตอนหน้าเฮือนเจ๊จ่อยโลด
ใหญ่
ตอนโตแล้วปะ
อืมนะ
เจ๊จ่อยก็บ่ได้ออกไปไสดอกอยู่แต่ในเฮือน
แม่น
แล้วก็มาเฮือน มาหาเฮือนอาเต้แม่ยายเขียว
แม่เขียวมาครั้งแรก
จักเดือนเลยเฮ้ย
โอ้ย
ฮอดจักเดือนเลยเจ้าบ่ได้มานี่นะ
ประมาณแบบ2เดือน3เดือนบ่
ตั้งแต่ช่วง ฝนตกตกกะ
แม่น
ลาแล้วบ่มา
เราก็
เข้ามานั่งเข้ามาเข้ามา
เราก็มีงานของเราพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ค่าเวียกค่างานเพิ่นนะนะคะเพิ่นก็บ่ได้มา
แม่น
ตกก็ลุยงานหลายนะจนบ่ได้พัก
งานหลาย
จนบ่ได้พักจดจ่อจ้อง
พี่น้องเพิ่
มื้อนั้น
น
อือ
บ่ได้อันน่ะบ่ได้เพชร บ่ได้เพชรผู้นี้อยากโทรมากินอันจิ้นจุ่มนี่ กลางคืนได้
ก็คือบอกคอเป็นหมูเองเฟซใหม่จ้ะ
พอแม่
จะเป็นหมูเอง
เพชรเองซะจ้ะซะหล่อนะ
เฟซเก่าหรือเฟซใหม่
สาวจอยสายเลาะ
เพชรใหม่
ไม่เนี่ยสายเลาะ
แต่เพชรเก่าเราบ่ได้ใช้เด้ อากาศพลพี่น้องอากาศดีดี
ใต้ห่มค้ำใหญ่
แม่น
แคมเฮือน
แต่คงหายทงหน้าพนักครับตัวจะเวิร์นอยู่
เลี้ยวเบิ่งระบบทงหน้า
โอเคนะโมเกตป่ะ บ่ โมเกตลูกอันนั้น
บ่เจ๊จ่อย
ฮะ
เลี้ยวเบิ่งระบบทงนาเขางามแล้วบ่
เอองามอยู่ได้แต่ว่า
เพิ่นบ่มากินพอ
เห็นบ่อยู่ทำไมมันยังมองมันแยงไว้
เพิ่นบ่อยาก
บ่เห็น
กินบ่เป็นบ่จัก
กินบ่เป็นบ่
บ่อยาก อือแล้ว
มันบ่สุกบ่นาง
นะ
ปิ้งมาอีกไข่น้อยอยู่น้อยบ่จ้า
ทานน้อยมาจ้ะ
พ่อหมูกิน
ท่านทานน้อยหั่นแหละ
ไข่นกท่ามันอยากกัน มาแต่ไกลบ่นเฮ็ดแต่
สงสัยอยู่ว่า อาเต้พี่อาเต้ โอ้อาเปิงเปิงว่าซั่นพูดพี่น้องโอ้
ยำเขาเบิดสิง่ายอยู่
เออ
บักห้ำขับนี่
โอ้ย
เบิ่งน้องลูกเด้อ
โอ้ปลินพอ
มาสุกยังมา
เอาลงค่ะเอาลงเออ
มันจะขึ้นลิ้นรถน้ำเฮือน
อืม
รถอียะยะ
อิ่มเลย
เฮาอาเต้มาเล่นกับบ่มาแล้วอืม
มึนดิ
มันนั่งคุ้มมามันก็บ่มา
ก็พ้นพี่น้อง
ใจก็บ่มาเนาะ
อาเต้
นี่น่ะก็บ่อยู่ นางเอ็มน่ะ
ก็อยู่นำอีแก่
มันไปแล้วเด้อนะ
ปืนมายิงแล้วแหละ เมื่อลงมาแต่เฮือนมาของ
อากาศดีเนาะ
อากาศดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยกินกับผู้ได้กระยาเบิดเลยเนาะ
อืม
ยังทีมหนึ่ง
แล้วแต่สามคนพี่น้องเอ้ย
ได้กระยาเบิดเลย
อืม
ยังทีมหนึ่งสิมาอยู่
เป็นเทมหนึ่งว่าซั่น
ป้าเอ็มบ่กินน้ำเมื่อแล้ว
เอ็มซุย
พี่เตยซุยแหล้ว
อืม
ใจ กินแล้วรอบเปลี่ยนคิวกันเข้า
แม่เปลี่ยน
กินไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนคิวกันบ่ แดดก็เริ่มอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยพู
แต่ผ้าขาวผ้า
เริ่มค่ำแล้วพี่น้องพู
กินจนค่ำแล้วก็
อืมตัวตกดินแล้ว
ไอ้น้องเวียดนามก็บ่มากินน้ำเนาะ
อืม
จะนอนกับเจ๊จอยเข้าบัด
กามีหยังกานะพ่อเวียดเป็นกา
บ้า
เออพอกาเสะคนละ <laughs> เสะไปว่า
มันมาเห็นอันนี้
เพิ่นว่าเอากา
ผู้ยักษ์กันย่างพี่น้อง
เกิม
ผู้ยักษ์กันย่างจ้า
กากับไก่ ตายกับเป็ด คนบอกกับงัวคนจอกับม้า
มีแตะกอนเบิดเนาะ
มันมีก้อนเลินก้อนเหี่ยวนี่ ว่าบางเขต บางเขตกับก้อนเลินก้อนเหี่ยว
อีนิก
เสือกับก้อนเหี่ยว
กินปิ้งปลาหมึกเด้อ
นู่นนิกนู่นนิก
ปิ้งปลาหมึกพันปลา
มา บอกเอานั่งดูฟัง
ตากำมา
ตาตา
ตาตา
ตา
ตามานี่หำไปหาแดกอันน่ะจุเบิด
เข้ามาเข้ามานั่ง
เอ้ย
กับเต้เอาไปน่ะ ยิ้มแจ่วจุเบิด
นั่งคือตัวเดียวบ่ปากอ่ะ
อืม
มานั่งอยู่พี่ยังไม่
เออก็บ่เห็นไผหลายเหยเนาะ
เดี๋ยวก็ไปกินเบิด
มันใหม่เบิดแล้วเพิ่น
บ่ได้เห็นไผหลายเหย เพราะตะกี้ตะใจก็ไปทำงานเถอะ
บ่แล้วคือว่า
อืม
ไปจะกินเบิด
เข้ามานั่งเข้ามา
ไผก็บ่อยู่ไผก็บ่อยู่
ผูกไปล้างมือ
อืม แม่
แล้วและเสียงน่ะ
มื้อนบ่มื้อสุดท้าย
แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อหมดจอพี่น้อง
เสียงสามมือบ่
เอาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อสิไปเฮ็ดงานต่อก่อน
มือแรก
เฮ็ดงานต่อพี่น้อง
กินแล้วกันไปเฮ็ดงานต่อ
ฮะ
ติดกำแพงฟ้าเฮือน ข้างกำแพงเฮือน
เข้ามาเข้ามา
แซ่บๆกันต่อพี่น้องเฮา ผู้หนึงออกผู้หนึงเข้า
แบ่งกันคิวเข้าพี่น้อง
คนหนึ่งออกคนหนึ่งเข้าพี่น้องเอ้ย
จะนอนกับเจ๊จ่อยเข้า
อืม
ตั้งกล้องไว้
เจ๊จอยอันนั้นแหละจึงเข้ามา ได้แล้วซะก่อนเข้ามาเจ๊จอย เขาตามล้างเจ๊จอย
อากาศเย็นพี่น้อง
กินไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้ผสมลายดอกใหม่มือก็จะจัง
อืม
บอก
ข้าวไปไส ค่าซีกับท่านได้ท่านแล้วจ้ะ
เจ้าบวงทางแรกเหรอ ไปเอ้ยถอยมาเลยมา กินน้ำแม่เด้อมาเด้อ
พี่น้อง มาสำเนียงขอลาปิดคลิปที่เพื่อนเด้อ ฝากติดตามช่องสดใจคือเก่าพี่น้อง
กินพันข้าวปุ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งทุกคนเด้อ
พ้อใหม่คลิปหน้าสบายดีพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย